Tall Can Do นะจากประสบการณ์อันเนิ่นนานกว่า 20 ปีที่อยู่ในวงการแพทย์นะฮะ chiropractic นะครับเกี่ยวเชี่ยวชาญด้านเนี่ยโครงสร้างของมนุษย์นะครับ และด้วยวิทยาการจัดการเรื่องความสูงให้น้องๆนะฮะถ้าเริ่มเร็วโอกาสสูงก็จะมีมากขึ้นนะฮะนี่เริ่มตั้งแต่อายุ 6 ขวบไปจนถึงผู้ใหญ่วัย 36 ปี คุณฟัง 36 ปีอาจจะสูงได้นะเดี๋ยวเรามาฟังกันดูสามารถเพิ่มความสูงได้เหมือนกันนะครับโดยไม่ต้องใช้ยาฉีดเร่งหรือทานยาก็สูงได้ ชนิดที่เรียกว่าเฮ้ยเตี้ยเป็นสูงโฮกนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับสถาบัน Tall Can Do นะฮะเปิดรับคนที่ต้องการเพิ่มความสูงมากกว่า 500 เคสนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ ดร.บรรณรักษ์ธิระมงคลสวัสดีครับคุณหมอหญิงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกหมอหญิงแล้วกันนะครับ
ค่ะคุณสมเกียรติค่ะ
มีคนโทรมาเยอะมากผมเนี่ยเจอคนเยอะมากแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยู่วงการบันเทิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณน้าคุณพี่คุณอาทุกคนจะฝากทั้งน้องน้องผู้ชายน้องๆผู้หญิงมาเป็นดารา คนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหล่อมากสวยมากแต่ไม่สูง
ค่ะ
เราส่งไปตามช่องแล้วช่องบอก
ใช่ค่ะ
ไปทำยังไงก็ได้ให้มันสูงคือถ้าอายุไม่เยอะก็พอจะให้เล่นกีฬาว่ายน้ำให้ไปออกกำลังกายสมมุตินะครับพื้นฐานที่เราทำกันทั่วไปเนี่ยแต่พอมี
<laughs> ค่ะ
คลินิกดีสปายใช่ไหมฮะคลินิกเราชื่อดีสปาย
ค่ะ ค่ะเป็นสถาบันเพิ่มความสูง Tall Can Do ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะจะมีอีกแผนกหนึ่งอะค่ะ
คนเราทั่วไปเนี่ยนะครับคุณหมอจะสูงถึงอายุเท่าไหร่ฮะแล้วจะหยุดสูงเมื่อไหร่ครับ
ค่ะโดยปกติแล้วนะคะก็จะสูงในช่วง ที่เราเห็นก็ประมาณ5-20ปี นะคะ
โดยปกติละ5 ถึง 20คือจาก5 ขวบก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราต้องช่วยตัวเองในการดื่มนมในการว่ายน้ำในการอะไรต่อไม่อะไรอันนี้คือพฤติกรรมที่เราช่วยตัวเองได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะช่วยได้บ้าง
ใช่ค่ะก็ผู้ปกครองด้วยค่ะก็จะมีส่วน
ช่วยได้บ้าง พันธุกรรม
พันธุกรรมน้อยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
มันมีงาน
พ่อเตี้ยแม่เตี้ย ลูกสูงก็มี
จากการที่ดูแล้วในงานวิจัยเนี่ยพันธุกรรมณปัจจุบันนี้นะคะมันมีงานวิจัยใหม่ๆออกมาว่าในเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยเป็นส่วนน้อยแต่ความต้องการของที่เด็กคนคนนั้นเองจะสูงเนี่ยเป็นส่วนค่อนข้างจะเยอะ
ครับ อ๋อ อืม
แต่ด้วยอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันว่า จากการที่ตรวจดูเนี่ยตอนนี้เนี่ยน้องๆวัย8ถึง12ปีเนี่ย
ฮะ
จะกลัวว่าจะหยุดสูง
ครับ
แล้วก็ผู้ปกครองเองก็จะกลัวว่าหยุดสูงแต่จริงๆเราสูงได้เรื่อยๆนะคะจนถึงอายุ40ปีแล้วอะนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
คนนี้ ถ้าพอเราได้คุยกับคุณหมอหญิงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Tall Can Do ที่เป็นสถาบันที่ทำให้คนสามารถสูงได้เนี่ยคราวนี้เราต้องบอกว่าคนอายุ หมายถึงว่า เริ่มที่6 ขวบ เริ่มถ้าจะเข้ามาให้ Tall Can Do สถาบัน Tall Can Do เนี่ยดูแลเรื่องความสูงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มที่6 ขวบแล้วฮะ
จริงๆเนี่ยช่วง8ถึง15ปีเป็นช่วงที่ดีที่สุด
อ๋อ
ในการที่เราเริ่มเตรียมด้วยแล้วก็ช่วงที่น้องถีบตัวด้วยอะค่ะ
ฮะ
ก็จะสูงได้ค่อนข้างที่จะดี
ครับ
ในส่วนตรงนี้ค่ะเราใช้ ที่สถาบันเราจะใช้ Tall System
Tall System คือสูงระบบความสูง
ค่ะเป็นระบบความสูงที่ไม่ใช้ยาเร่ง
ครับ ฮะ
ไม่มีการผ่าตัดไม่มีการฉีดยาใช้วิธีธรรมชาติล้วนๆค่ะโดย
ไม่มี อืม
Tall System เราก็จะจัดเป็นช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการเปิดระบบก่อน
ครับ ครับ
ก็คือเราเรียกว่า Touch and Connect ก็คือเปิดในระบบเพราะว่าในการที่เราจะสูงเนี่ยสมองเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม ครับ
ที่จะดูในเรื่องของความสูงเพราะว่าต่อมพิทูอิทารีเองก็อยู่ที่สมองด้วยเหมือนกัน
ฮะ
นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดระบบสมองกับร่างกายให้มีการเชื่อมกันแล้วแล้วก็กระตุ้นมาอันที่สองเราก็จะเป็น aim to tall
อ่า
ก็คือจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายของความสูงซึ่งเราก็จะมีในเรื่องของเทคนิคการออกกำลังกาย
ครับ
จะมีเทรนเนอร์จะมีโค้ชเฉพาะคนนะคะเพราะว่าน้องแต่ละคนจะแตกต่างกัน
อืม
ซึ่งเราจะต้องดูในรายละเอียดตรงนั้นแล้วก็อันที่3อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือละค่ะเครื่องมือกระตุ้นในเรื่องของ
ครับ
growth hormone เครื่องมือในการที่จะดึงยืดกระดูกเครื่องมือในเรื่องของกล้ามเนื้อที่เราจะมาช่วยอะค่ะ
ฮะ
แล้วก็ที่สำคัญก็แน่นอนก็จะเป็นในเรื่องของโภชนาการในเรื่องของการนอนหลับ
อืม อ๋อคือหมายถึงว่าตัวน้องๆนะฮะหรือพี่ๆก็ตามแต่นะฮะที่จะเข้ามาที่สถาบัน
ค่ะ
Tall Can Do เนี่ย
ค่ะ
คุณหมอหญิงก็บอกเลยว่าอายุ8 ขวบขึ้นไปจนถึง
8 ถึง
สา
15เนี่ยดีที่สุด
8 ถึง 15เป็นช่วงเวลาที่จะสามารถทำให้ คือเราจะรู้เรารู้ได้ไงครับว่าเด็กคนเนี้ยสมมุตินะฮะเอาเด็กคนหนึ่งมาแล้วอายุ8
ค่ะ
ขวบก็ตามเราจะรู้ไหมครับว่าเขาคนเนี้ย
ค่ะ
จะสามารถสูงได้กี่เซนไหมถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไร
โดยปกติมันจะมีการคำนวณนะคะ เราเรียกว่า
มวลกระดูกเหรอฮะดูจากมวล
parenting average ก็คือเอาความสูงคุณพ่อกับความสูงคุณแม่มานะคะ ก็มาบวกลบคูณหารเรียบร้อย
อืม
ก็จะได้เป็นคำนวณว่าน้องเนี่ยน่าจะมีสัดส่วนเท่าไหร่ และจากการคำนวณพันอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนคำนวณพันธุกรรมใช่ไหมคะ
พันธุกรรมเออ
จากการคำนวณเนี้ยงานวิจัยก็บอกว่าสามารถจะสูงขึ้นจากค่าที่คำนวณเนี้ยไปอีก10เซน
บวกลบเหรอฮะ
บวกลบ10เซนนั่นหมายถึงว่าน้องเนี่ยพอได้ค่าคำนวณ
พ่อสูง 170แม่สูง165
ค่ะ ค่ะ
เอามารวมกันแล้วหารสองเหรอฮะ
ใช่แล้วก็หารสองโดยปกติถ้าพ่อสูง170แม่สูง165 เนี่ย
ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าน้องผู้ชายเนี่ยก็จะสูงสักประมาณ170หรือ171ใช่ไหมคะถ้าเกิดร้อยสมมติว่าเขาคำนวณได้สูง171นั่นก็หมายถึงว่าน้องเขามีสิทธิ์ที่จะสูงถึง181หรือว่า 161บวกลบ10เซน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องเข้ามาอย่างบางคนเนี่ยก็มาตอนอายุ18 19
อ่า
บางทีคำนวณว่าสูง171แต่น้องสูงได้แค่167ก็มี
อ่า
ถ้าเกิดน้องสูง167เราก็สามารถจะทำได้สูงสุดสำหรับเขาก็คือ177 มาตอนอายุ19
อืม ครับ มาตอนอายุ19
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจากค่าคำนวณแล้วเนี่ยแล้ว มาตอนอายุ25
ครับ
เราก็ยังจะได้ถึง10เซนอยู่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดมาตอนอายุ29 ครึ่งหรือ30หรือ35 เนี่ยก็จะได้ประมาณ5-7เซน
30 30อัพ ใช้เวลาในการทำในการเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามา
ค่ะ
take course สำหรับการเพิ่มความส่วนสูงเนี่ย
ใช่ค่ะ
อายุในช่วงแต่ละอายุก็ใช้เวลาต่างกันไหมครับหรือว่าใช้เวลาเท่ากัน ในการเข้าไปที่ Tall can do ที่สถาบันเนี่ยฮะ
ค่ะเวลาที่เราในเพิ่มความสูงเนี่ยหลักการของเราเนี่ยก็คือต้องการให้ growth hormone เนี่ยหลั่งมาที่กระดูก
ครับ
นะคะเพราะว่าถ้า growth hormone ไปหลั่งที่อื่น
มันก็ไม่ช่วย
มันก็ไม่ได้ความสูง
มันก็ไม่ช่วยมันจะกว้างไปมันจะอะไรไปเพราะฉะนั้นวิธีการของเราคือให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
growth hormone เนี่ยหลั่งมาที่กระดูก
ใช่ค่ะพอ growth hormone หลั่งมาที่กระดูกเนี่ยความหนาของกระดูกที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่กระดูกสันหลังอย่างเดียวนะคะหมายถึงทั้งกระดูกข้อต่อกระดูกแขนกระดูกขาทุกส่วนเลยเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ
อืม ครับ
แล้วก็พอมาคำนวณแล้วเนี่ยเราก็จะได้ความสูงที่เพิ่มขึ้นดังนั้นสิ่งที่ยากที่สุดก็คือช่วง90วันแรก
3 เดือน
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่เราเปิดระบบทั้งหมด
ครับ
ถ้า90วันแรกเนี่ยเราสามารถจะเปิดระบบของน้อง
อืม
แล้วสามารถที่จะวัดค่าว่าน้องสูงขึ้นได้การเจริญเติบโตเขาก็จะต่อเนื่องไปได้
ฮะ
โดยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆอายุ8ขวบ9ขวบอย่างเงี้ยเราก็ต้องเป็น plan จนถึงอายุ16 17
ครับ
คือค่อยๆค่อยๆโตไป
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้องที่โตแล้วอย่างเช่นอายุ19 20หรือ25เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็น plan ประมาณ2ปีถึง3ปี
อ๋อ
ก็คือค่อยๆค่อยๆสะสมไป
เรารับประกันความสูงไหมครับ
รับประกันว่าสูงเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
กี่เซนรับประกันไหมครับโทษครับ
ต้องขึ้นอยู่กับการคำนวณหลายอย่าง
อ๋อหมายถึงว่าตัวผู้ที่จะเพิ่มความสูงเนี่ยต้องมาคุยกันที่สถาบัน Tall can do แล้วเราก็จะมาคำนวณเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วก็คุยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าสามารถที่จะโดยอายุโดยมวลกระดูกโดยอะไรต่อมีอะไรที่ทางคุณหมอหญิงจะดูให้เนี่ยเราก็จะคุยกันว่าคุณอายุ18นะถ้าคุณอยู่นี้2
ค่ะ
ปีคุณสามารถจะสูงได้เท่านี้เซน
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยเราสามารถที่จะบอกได้
ใช่ค่ะ โดยปกติเนี่ยเวลาน้องๆที่เข้ามาที่สถาบันเนี่ยค่ะ
ครับ
ช่วง90วันแรกหรือ180วันแรกเนี่ยเราค่อนข้างจะใกล้ชิดมากคือเจอกันบ่อย
ครับ
นะคะเพื่อที่เราจะกระตุ้นแล้วก็สอนให้เขามีวินัย
ฮะ
ดูในเรื่องการออกกำลังกายที่ถูกท่า
ครับ
แล้วก็แก้ไขปัญหาของเขาด้วยเพราะว่าหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องโครงสร้าง
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างเช่นหลังงอหรือว่า กระดูกสันหลังคด
ว่า
หรือว่า เวลา เครื่องมือที่เราใช้ในการออกกำลังกายเนี่ยต้องเรียนอาจารย์นิดนึงว่าเราใช้แทมโพลีน
อืม
เป็นหลักแทมโพลีนคือตัวกระโดดอะค่ะตัวเหมือนเด้งดึงเด้งดึงนะคะ
อ๋อตัวที่เวลาเห็นเขามีสปริงเหมือนสปริงคล้ายๆอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนั้นช่วยได้เยอะเหรอฮะ
ใช่ค่ะคือหมอไปดูในเยอรมันนะคะตอนนั้นที่ทำเรื่องเพิ่มความสูงเราก็เลยไปดูในเรื่องของการใช้แทรมโพลีนที่เยอรมันกับการเจริญเติบโต
ครับ อ๋อแทรมโพลีนอืม
ของน้องอะค่ะ
อ่ะ
ทีนี้ในตัวแทรมโพลีนเองเนี่ยบางคนเนี่ยกระโดดไม่เป็นก็คลื่นไส้อาเจียนได้บางคนยิ่งกระโดดก็จะยิ่งปวดหลังปวดขามากขึ้น
อืม อืม
งั้นเราก็จะต้องมีการ train แล้วต้องมีการจัดปรับกระดูกด้วยเพื่อจะปรับให้โครงสร้างน้องเนี่ยสามารถที่จะมีพัฒนาการที่ตรง
ครับ เอาละเหล่านี้คือเรื่องราวที่จะต้องบอกคุณผู้ฟังนะครับว่าใครที่ มีบุตรหลานมีน้องนะครับที่อยากจะเพิ่มความสูงนะครับโดยวิธีค่อนข้างจะบอกว่าน่าจะเป็นธรรมชาติด้วยที่แต่ว่าเราใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการช่วยโดยไม่ต้องไปผ่าตัด
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ฉีดยา
ไม่ฉีดยาค่ะ
ไม่กินยา
ไม่กินยาไม่ขายอาหารเสริมด้วย
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาในการที่จะต้องทำสูงเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า90วันแรกหรือ180วันแรกเนี่ยนะครับอันเนี้ยจะเป็นช่วงของการเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
มันจะไม่ได้เห็นผลใน30วัน90วันใช่ไหมครับ
ใน30วันแรกเนี่ย 90%จะสูงขึ้นประมาณ ครึ่งเซนถึง2เซนค่ะ
อ๋อ
คือเห็นผลเลยค่ะรับประกันเลยค่ะ30วันแรกต้องเห็นผลแน่นอน
ถ้า60วัน
ตอนนี้มันก็ต้องต่อเนื่องอะค่ะในส่วนตรงนั้นโดยปกติ90วันเนี่ยน้องน่าจะสูงขึ้นได้ก็คือ1เซนถึง3เซน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
1 เซนถึง3เซน90วัน
ใช่ค่ะ
90วันนะครับแล้วคอร์สเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่เดือนกี่วัน
อันนี้ต้องคุยในรายละเอียด
ต้องดูเคส by เคส
ใช่ค่ะ
ต้องดูแต่ละคนว่าอย่างที่คุณหมอบอกนะครับคุณหมอหญิงบอกแล้วนะครับว่าพามาแล้วมาคุยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาดูกันว่าคุณอยากจะทำอะไรยังไงแล้วต้องปฏิบัติตามของTall can do ก็คือหมายถึงว่าการนอนต้องเวลานี้ถึงเวลานี้นะใช่ไหมเรื่องหลายหลายอย่างที่คุณหมอบอกเบื้องต้นว่าเรื่องการนอนก็สำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องการกิน
ใช่ค่ะแต่เราจะมีเทรนเนอร์ไงคะที่เราคือเด็กเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันในห้องเรียนคือทุกคนรู้อยู่แล้ว
ทุกอย่าง ฮะ ครับ
ต้องกินต้องนอนยังไง
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะปรับในเรื่องของจิตวิทยาเด็กด้วยก็คือเราก็จะมีโค้ชที่คอยคุยกับเขาค่อยๆค่อยๆให้เขาเปลี่ยน
อืม ครับ
พฤติกรรมเปลี่ยนวินัย
อืม
แล้วก็มีเคส
เล่นเกมถึงตีสามก็ต้องหยุดแล้วก็ต้องอาจจะเล่นแค่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรต่อไม่อะไรอันนี้เป็นเรื่อง
ค่ะ
การปฏิบัติของทางสถาบันนะครับที่จะทำให้เราสูงเพราะเราอยากสูงอ่ะ
ค่ะ จริงๆไม่ได้บังคับน้องเรื่องนอนเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถกระตุ้นโกรทฮอร์โมนในเวลากลางวันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับพระอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยโกรทฮอร์โมนจะหลั่งที่ดีที่สุดก็คือ3
อ๋อ ครับ
ทุ่มถึงตีสาม
3 ทุ่มถึงตีสาม
มันก็ขึ้นว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะได้มากที่สุดแค่ไหน
อยากได้เร็วไหม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องปฏิบัติตามนี้ตามนี้แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามที่ก็อย่างที่อาจารย์หมอหญิงบอกนะครับกลางวันก็ได้แต่ความ
ใช่ค่ะ
ผลตอบรับอาจจะช้ากว่าคนที่นอนตามเวลา
ใช่ค่ะอย่างเช่นคนที่มาในโปรแกรม30วันเนี่ยแล้วเขาได้ครึ่งเซนอาจจะเป็นเพราะว่าเขานอนดึก
ที่เรา ครับ โอ้
แต่ก็ได้ในกลางวัน
โอ้
ใช่ไหมคะอย่างบางคนได้ไป2เซนก็อาจจะได้เอาทั้งกลางวันและกลางคืน
ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะมันก็อยู่กับความอยากค่ะ
<laughs> ก็มีส่วน ประกอบเยอะ คราวนี้ต้องบอกว่าสนใจตรงประเด็นที่ว่าคนอายุเกือบ40ก็ยังทำสูงได้เหรอครับ
ใช่ค่ะอย่างเช่นมีเคสอะนะคะมาอายุตอนอายุ29ครึ่งนะคะตอนนั้นสูง170
จะบอกคุณฟังว่าตอนนี้นะครับ Colour of Life ผมสมเกียรติคุณาธิพงศ์คุยกับคุณหมอหญิงนะครับหรือว่าโค้ชหมอหญิงนะครับสูงสร้างได้ครับดร.ปณลักษณ์นะครับธีระมงคลนะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการคลินิกดีสปายและก็สถาบันสูงสร้างได้ Tall Can Do คุณฟังมีคำถามอะไรที่จะส่งมาถามคุณหมอหญิงนะครับ SMS มาที่ 4111099 4111099 เป็นความรู้ที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็น วันนี้เอามาเนี่ยท่านมาเนี่ยนะครับเป็นคำตอบให้กับหลายคนมากนะที่อาจจะไม่สูงแต่เราไม่ได้ว่ากันคนไม่สูงไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่ถ้าคุณสูงขึ้นก็ทำให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยว่าคนเกือบ40อ่ะคุณหมอบอกว่ายังสามารถทำสูงได้ด้วยมีเคสที่คนอายุ29เกือบ30แล้วฮะ
ใช่ค่ะก็มาใช้เวลาประมาณ2ปีครึ่งสูงจาก170เป็น177
โอ้
ค่ะ
เกือบ30 170 170 เป็น177
ค่ะ
7 เซนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ 7เซนค่ะ2ปีครึ่งแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งอะค่ะคุณเบนอะนะคะตอนนั้นมาอายุ15
ครับคนทั่วไปเป็น
คนคน
ขออนุญาตใช้ชื่อคุณเบนนะฮะ
ค่ะคุณเบนนะคะคุณบุญชัยอะนะคะอยากเป็นนักบาสเกตบอลทีมชาติ
เพราะว่าต้องสูงเนาะ
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นสูงอายุ15สูง157
คือชอบเล่น
ใช่ค่ะ
บาสอยู่แล้วแต่มีความรู้สึกว่าโอ้โหพออยู่ในทีมแล้วฉันกลายเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็เวลา
ไม่ได้ถูกคัดเลือก
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยปัจจุบันคุณเบนสูง190นะคะ
อุ้ย จากสถาบัน Tall Can Do เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ปฏิบัติตามเราแล้วก็ให้เราช่วย
ใช่ค่ะสูงคุณเบนนี่สูง10เซน3ปีซ้อน ก็คือเขา16 17 18
ปีละ10 เซน จาก 170 180 190
ใช่ค่ะ167ไอ้157 167 177 187แล้วก็เก็บ spare อีกนิดหน่อย3เซน
โอ้จะสูงเนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ช่วงปัจจุบันนี้อายุ30แล้วค่ะแต่หมายถึงว่าเป็น
เราจะสูงขึ้นอีกไหมฮะ ไม่พอแล้วนะพอแล้วนะพอแล้วนะ
190 พอแล้วค่ะพอใจแล้วค่ะมีครอบครัวแล้วค่ะ
ไม่ อันนี้เขาก็ จะหยุดถ้าเราไม่ได้มาคือถ้าเขา190พอใจแล้วเราก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม Tall Can Do ละเขาก็จะหยุดของเขาได้เอง
ใช่ค่ะก็คือจริงๆอ่ะคุณเบนเนี่ยมี ตั้งใจไว้ว่าจะสูงกว่าคนคนหนึ่ง
อ๋อมีเพื่อนที่สูงอยู่
ซึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งคนคนนั้นน่ะสูง188
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยคุณเบนก็เลยต้องทำให้เขาสูงอีกหน่อย
โอ้ย Tall can do จริงเนาะ
นึง ก็เลยเป็น190แต่นี้พอเวลาไปแข่งทีมชาติก็มีคนสูง195อะไรเนี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจของคุณเบนแล้ว
ก็มีละ ของละพอละแค่สูงเกิน188ก็ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิต
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้2 ปีครึ่งสูงเพราะฉะนั้นคนที่หนูตอนนี้ดารานักแสดงที่อยากจะสูงก็สบายสิหมอหญิง
ค่ะ ทำได้ค่ะ
ทำได้ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้น
ทำได้ค่ะไม่ต้องไปตัดขาแล้วค่ะ
ไม่ต้องไปเพิ่มไม่ต้องไปตัดกระดูกไม่ต้องไปต่อกระดูกเขามีต่อกระดูกซึ่งเราไม่เกี่ยวเราไม่พูดถึงเขาอยู่แล้วนะครับแล้วตัวอย่างคนที่ใช้ขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ
TAL TAL คือ
Tall System
Tall Can Do Tall System
ค่ะ
Tall System คือ TAL
ค่ะมาจาก
เมืองนอกมีไหมฮะ
เมืองนอกเอามาจากเมืองนอกเนี่ยแหละค่ะมาจากอเมริกา
TAL มันย่อมาจากอะไรฮะ
T มาจาก Touch and Connect ใช่ไหมคะที่เราจะมีในการเปิดระบบ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ A มาจาก Aim to Tall ก็จะเป็นในเรื่องของทักษะการเพิ่มความสูงรวมทั้งการออกกำลังกาย
ฮะ ครับ อืม
L มาจากคำว่า leverage ก็คือการใช้เครื่องมือทวีคูณในการเพิ่มความสูงค่ะ
ฮะ อืมเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสูงขึ้นผมต้องเรียนถามคุณหมอหญิงว่า ถ้าเรายังไม่คิดจะทำ หมายถึงว่าคิดอยากจะสูงละแต่ยังไม่รู้ว่าไป
ค่ะ
Tall Can Do ดีไหมหรือไม่ดีอย่างไรหรือว่า มันต้องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเรามีการเปิดสัมมนาหรือการให้เราเข้าไปฟังเข้าไปดูก่อนไหมก่อนจะตัดสินใจในการทำ
อ๋อมีค่ะวันที่5กรกฎาคมนี้ค่ะ
เอาเหรอฮะ
ค่ะก็จะมี
วันอาทิตย์หน้าเหรอฮะ
ใช่ค่ะจะมีสัมมนาสูงสร้างได้นะคะ
ฮะ
ก็ในการเพิ่มความสูงกระตุ้นพัฒนาศักยภาพจากสมองสู่ร่างกาย
ฮะ
แล้วก็มีการ เรียนรู้ในการเพิ่มสมาธิและก็ความมั่นใจวันที่5วันอาทิตย์ที่5กรกฎาคม9นาฬิกาถึง17นาฬิกา
โอ้ยาวเลยนะ
ค่ะทั้งวันเลยค่ะก็
มีตรวจสุขภาพกระดูกสันหลังด้วยเหรอ
มีตรวจสุขภาพด้วยค่ะที่โรงแรมบางกอกชดานะคะถนนรัชดาภิเษกค่ะ
อ๋อมีหมายเลขโทรศัพท์ที่เราสามารถติดต่อได้ไหมครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่
ค่ะ ค่ะก็ วันนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษอะนะคะ
สำหรับคนที่ฟังรายการนะครับแฟน Color of Life ทาง99
ค่ะ
Active Radio ขึ้นในแข็งแรงครับ
ค่ะก็ส่ง SMS นะคะพิมพ์คำว่า tall ภาษาอังกฤษนะคะ TALL เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ 4535300 นะคะโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยที่หมอนำมาเนี่ยก็จะมีบัตรอยู่2ประเภท
ครับ
ก็คือ 5,900 บาทนะคะแล้วก็อันนี้เป็นบัตร
ครับ
VIP
ครับ
แล้วก็ 3,900 บาท
ครับ
นะคะแล้วก็ในรายการ Colour of Life ก็ซื้อ1แถม1
อ๋อ
แล้วก็ตรวจสุขภาพด้วยค่ะ
ตรวจสุขภาพหมายถึงตรวจกระดูกสันหลัง
ใช่ค่ะวันนั้นก็จะมีทีมแพทย์ไคโรแพคติกนะคะ
เขา
มาตรวจสุขภาพให้กับน้องๆด้วยค่ะ
1แถม 1นะครับจะแบบ VIP ก็
ใช่ค่ะ
5,900 แบบทั่วไปก็
ใช่ค่ะ
3,900 แตกต่างกันยังไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ VIP ก็จะเป็น Family Package นะคะสำหรับที่คนต้องการที่จะตรวจสุขภาพ 2 ท่าน 3 ท่าน
อ๋อเหรอฮะ
นะคะถ้าเกิดว่า 3,900 เนี่ยก็จะได้ตรวจสุขภาพ
ท่านเดียว
1 ท่าน
แต่วันนี้1แถม1 ก็ได้ 2ท่านละ
วันนี้ 1 แถม 1
3,900 ก็ยังได้2ท่าน
ใช่ มาได้ 2 ท่านค่ะ
แต่ 5,900 นี่เป็น Family
ใช่ค่ะ
ก็ได้ 2คือ2 Family เหรอฮะ
ได้ 1 Family 5,900 นี่ก็คือได้ตัดได้บัตรตรวจสุขภาพทั้ง Family ใช่ไหมคะ
มี ก็คือมีสามีภรรยาลูกอะไรก็ว่าไป
ใช่ค่ะ 3,900 นี่ก็คือ
ได้
ซื้อ 1 แถม 1 แล้วก็บัตรตรวจสุขภาพของน้อง 1 ใบ
อ๋อ นะเพราะถ้าใครที่สนใจที่จะเข้าไปฟังเพื่อที่จะเริ่มในการที่จะอยากจะสูงนะครับแต่ในกรณีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรามีที่นั่งจำกัดพอสมควรเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ฟังรายการได้เรื่อยๆไหมครับคนฟังรายการหลังจากจบรายการแล้ววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ยังสามารถติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 084-264-1556 ค่ะ
อีกครั้งครับ
084-264-1556 หรือว่าดูข้อมูลได้จาก www.tallcando.com ค่ะ
นะครับแล้วอย่างสักครู่นี้ที่บอกไปว่าถ้าใครอยากสมัครเลยตัดสินใจแน่นอนและมีความเชื่อมั่นในคุณหมอหญิงแล้วก็ต้องบอกว่าความสูงเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าเสริมสร้างบุคลิกภาพนะไม่ใช่ว่าจะสูงเพื่อจะเป็นดาราไม่ใช่นะสูงเพื่อบุคลิกภาพเราเองในการที่จะพบปะผู้คน
สุขภาพดีด้วยค่ะ
สุขภาพดีด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องติดต่อไปนะครับกับ
ค่ะ
คลินิกสถาบันสร้างได้ สูงสร้างได้ Tall Can Do
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วตัว D-Spine คืออะไรครับคุณหมอ
ค่ะ ตัว D-Spine จะเป็นฝั่งของคลินิกอะค่ะซึ่งก็จะมีการตรวจโดย
อ๋อเรามี
chiropractic ก็คือการจัดปรับกระดูก
ครับจัดกระดูก
ซึ่งการจัดปรับกระดูกไม่ได้ทำให้สูงขึ้น แต่การสูงขึ้นต้องใช้ศาสตร์
ฮะ
chiropractic ในการที่เราจะจัดปรับกระดูกเพื่อจะกระตุ้นให้ระบบเส้นประสาทสมอง ร่างกายมีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ
นะครับวันนี้ได้ความรู้มากๆนะครับจากโค้ชหมอหญิงสูงสร้างได้หรือดร.บรรณรักษ์ธีระมงคลนะครับผู้อำนวยการคลินิกดีสปายและสถาบันสูงสร้างได้ Tall Can Do นะครับจากประสบการณ์จริงๆแล้วตัวอย่างของนอกจากคุณเบนแล้วยังมีอีกเยอะไหมฮะที่มาสูงกว่าเราเยอะไหมคุณหมอ
เยอะมากมายเลยค่ะ วันนั้นก็จะมีน้อง
นี่กี่ปีแล้วฮะเราเปิดกี่ปีแล้วฮะ
เราเปิดมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะเราทำในเรื่องของ
โอ้ครับ
Tall Can Do มา 10 กว่าปี
ครับ
นะคะ คลินิก B-Spine เปิดมาเกือบ 20 ปี แล้วก็ในวันที่ 5 กรกฎาคม คุณเบนก็มานะคะ
ครับ
แล้วก็มีน้องฟลุตนะคะ น้องฟลุต เป็นดารานักแสดงเด็กนะคะก็
อ๋อ
มีความใฝ่ฝันนะคะ ที่อนาคตก็ต้องเป็นพระเอกก็
ครับอาจจะเป็นพระเอกมาก เพราะฉะนั้นสูงสำคัญ
ต้องการที่จะสูง
ในอาชีพนี้สูงสำคัญ
185 ค่ะ ตอนนี้มาตอนที่มาก็สูง 169 แต่ตอนนี้สูง
ครับ
171 แล้วค่ะ
อ๋อ
มาได้ประมาณ 30 วันค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคุณผู้ฟังสนใจก็ ถ้าสมัครเนี่ยเข้าไปที่ SMS อะไรอีกครั้งนะครับคุณหมอครับ
ค่ะค่ะ SMS นะคะ พิมพ์คำว่า tall T A L L เว้นวรรคนะคะ ตามด้วยชื่อนามสกุลส่งมาที่ 5300 ค่ะ
นะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งครับคุณหมอครับ
ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0842641556 ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าผู้ที่สนใจสามารถโทรไปสอบถามได้
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าแจ้งว่ามาจากรายการColour of Life ก็อย่างที่บอกว่าโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ จะได้โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ
สุดท้ายนี้คุณหมอหญิงอยากจะพูดอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เราอยากจะสูงขึ้นนะครับฝากไว้กับคุณผู้ฟังที่ฟัง Colour of Life ครับทั่วโลก <laughs> เรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ที่มี แรงบันดาลใจทำเรื่องความสูงเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่ตัวเองเป็นคุณแม่ แล้วก็มีลูก3คน แล้วลูกๆเองเนี่ยก็อยากสูง เราก็เลยได้ไปเรียนแล้วมีวัฒนาการ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยลูกชาย2คน คนหนึ่งสูง 177 อีกคนหนึ่งสูง 185 คนที่สูง 177 เนี่ยเขาตอนนี้อายุ
อายุเท่าไหร่
19 สูง 177 ก็พอใจแล้ว
ครับ ครับ
แต่
แต่ก็เพิ่ง19เองก็ยังสูงได้อีกตัวเขาพอใจเขาพอใจ
เขาพอใจเขาพอใจแต่คนที่สูง 185 ต้องการที่จะสูง 193 ค่ะ
อุ้ยไปทำอะไรอะคุณหมอหญิง193อ่ะ
ค่ะ
เขาเป็นนักบาสเหรอ
มันเป็นความใฝ่ฝันเขาอะค่ะในน้องแต่ละคนอย่างที่เนี่ยค่ะมาที่นี่เราไม่ได้บอกว่าคุณสูงได้เท่าไหร่
พอใจ เออ มีความ ครับ
ที่นี่จะบอกว่าคุณอยากสูงเท่าไหร่
มาคุยกัน
เราแค่ทำตามความฝันของคุณให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ได้ครับวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ผมเองเนี่ย เจอเรื่องถามเรื่องทำสูงมาจนผมก็ไม่มีคำตอบให้น้องๆนะครับยากพอสมควรวันนี้ก็เป็นการได้รับคำตอบจากคุณหมอหญิงนะครับว่าสูงสร้างได้ Tall can do ครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็เรียนติดต่อไปได้เรื่องสนนราคาก็คุยกันว่าทำคอร์ส90วัน180วัน2ปีมันราคาเท่าไหร่อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอหญิงมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
SMS 4111099 นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้แล้วครับว่าให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วใครสนใจที่จะสอบถาม